ต่างชาติพาลูกมาเที่ยว ไม่คิดว่าคนไทยจะทำแบบนี้ เมื่อครอบครัวชาวอเมริกันได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย เดินทางมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร ต้องรู้สึกแปลกใจกับความทันสมัยของที่นี่เป็นอย่างมาก และพวกเขาก็ต้องพบกับเหตุการณ์ที่ต้องจำไปตลอด กับนิสัยของคนไทย ซึ่งมันต่างจากบ้านของเธออย่างชัดเจน แม้ว่าบ้านของเธอจะเจริญและทันสมัย แต่ว่าผู้คนนั้นกลับมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเธอยังบอกอีกว่าคนประเทศของเธอนั้นไม่สามารถเป็นเหมือนคนไทยได้เลย ก็ไปดูกันนะครับว่าครอบครัวของชาวอเมริกัน เขาจะพบเจอกับสิ่งที่ประทับใจอะไรในการมากรุงเทพในครั้งนี้ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างมาก ต้องฟังกันให้จบนะครับสำหรับช่องของพวกเขานั้นก็มีผู้ติดตามถึง 70,000 กว่าคนเลยทีเดียว พวกเขามาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ประเทศไทย เขาจะมาบอกสิ่งหนึ่งนะครับว่า ประเทศไทยกับประเทศสหรัฐอเมริกา บ้านเกิดของพวกเขานั้น มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าประเทศอเมริกานั้นจะมีความเจริญและทันสมัย เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ว่าได้ แต่ประเทศไทยก็เป็นประเทศในอาเซียน แต่ถามว่าจริงๆ แล้วนะครับ มันเป็นความแตกต่างแบบไหนกัน เคที่บอกว่าประเทศไทยนั้นเอาจริงๆ แล้วมีความเจริญด้านวัตถุ และก็ด้านผู้คนอย่างมากมาย และทำให้พวกเขาได้พบเจอกับความมีน้ำใจของคนไทย เป็นสิ่งที่คนอเมริกันไม่สามารถทำได้เลยสำหรับผู้หญิงนั้นนะครับ เธอก็มีชื่อว่าเคที่ ส่วนผู้ชายก็มีชื่อว่าแอชเชอร์ ตอนที่เคที่อยู่ที่ในกรุงเทพ เธอก็บอกว่ากรุงเทพนี้นะครับ เป็นเมืองที่สร้างรถไฟฟ้าได้อย่างดีเยี่ยม สร้างมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ มีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถ MRT BTS และรถเมล์แท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ทุกอย่างก็สามารถเชื่อมต่อกันได้อย่างลงตัว การคมนาคมของกรุงเทพนั้นสะดวกสบายมาก แล้วรถไฟฟ้าของไทยก็ใช้งานง่ายมากอีกด้วย ซึ่งข้อดีของรถไฟฟ้าก็คือไปได้ทุกที่ แถมยังมีรถไฟฟ้าวิ่งไปถึงสนามบินอีกด้วย มันก็ลงตัวอย่างมากเลยทีเดียว และเคที่ยังได้บอกอีกนะครับว่า สนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยนั้น เป็นสนามบินขนาดใหญ่ แล้วก็มีสายการบินที่มีราคาถูก และบินไปได้ทั่วโลก มันก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก คุณเคที่ยังได้บอกอีกนะครับว่า ระบบขนส่งสาธารณะของประเทศไทยนั้น มันเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนสามารถใช้งานได้หมด ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา ครอบครัว หรือว่าใครก็ตามสามารถใช้ได้ทุกคนเลย ซึ่งก็ไม่มีความเครียดด้วยเมื่อเราใช้บริการรถไฟฟ้าของไทย แต่ถามว่าแล้วในอเมริกาล่ะ เธอบอกว่าที่บ้านเกิดของเธอในอเมริกานั้น ไม่มีแม้แต่ระบบขนส่งสาธารณะด้วยซ้ำไป ก็คืออาจจะอยู่นอกเมืองมากๆนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ ชาวอเมริกันคนหนึ่งก็ได้มารีวิวระบบขนส่งของไทยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าบ้านของเขานั้นการจะเดินทางไปไหนสักแห่งนี้ก็เป็นงานยากมาก ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะแบบไทยนะครับ มีแค่ศูนย์รถเหมือนบขสบ้านเรานะครับ แต่ว่ารถก็นานมากกว่าจะมา แล้วก็ช้ามากกว่าจะไปยังจุดหมายปลายทางสักแห่ง ของไทยนี้สะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับ แล้วคุณเคที่ยังได้พูดถึงการสร้างรถไฟฟ้าของอเมริกาอีกด้วย เธอก็เปรียบเทียบประมาณว่ารถไฟฟ้าของอเมริกา ถ้าสร้างก็คือจะสร้างให้คนจนใช้นะครับ ก็คือคนไม่มีเงิน แต่ของประเทศไทยนั้นไม่ได้คิดแบบอเมริกาเลย ก็คือสร้างให้ทุกคนได้ใช้งานร่วมกันนั่นเอง และคุณเคที่เธอก็ได้บอกสิ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะฟังดูแล้ว คนไทยหลายคนก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่หลายๆคนก็คงจะพอทราบความจริงของเรื่องนี้อยู่บ้าง เกี่ยวกับความคิดของชาวอเมริกันส่วนมาก ที่ไม่เชื่อว่าประเทศไทยนั้นเจริญแล้ว ยังคิดว่าประเทศไทยนั้นล้าหลัง เป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนาหรือโลกที่ 3 นั่นเอง โดยคุณเคที่ได้บอกนะครับว่า มีคนจำนวนมากในสหรัฐอเมริกา ยังเชื่อว่ากรุงเทพนั้นยังล้าหลัง ยังไม่พัฒนา เป็นประเทศยากจน แต่หลังจากที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มามากกว่า 6 เดือน กับสามีของเธอและลูกของเธอนั้น เธอก็ได้ค้นพบความจริงว่า ความคิดของชาวอเมริกันที่คิดแบบนั้นไม่เป็นความจริงเลย ดังนั้นในคลิปนี้ เธอก็จะพาไปชมว่ากรุงเทพนั้นมันทันสมัยจริง ๆ ไม่ใช่ทันสมัยอย่างเดียว ผู้คนนั้นก็ยังมีความศิวิไลในจิตใจอีกด้วย
There's a story that a lot of people in the US still believe, that places like Bangkok are somehow behind, still developing, still catching up. But after living in Southeast Asia for the last 6 months with my husband and our 2-year-old, I've discovered that that's just not true.
สำหรับเรื่องที่ว่าชาวตะวันตก หรือชาวอเมริกันส่วนมาก เรียกได้ว่ามากเลยทีเดียว ที่ยังคิดว่าประเทศไทยยังล้าหลัง หรือไม่พัฒนา หลายคนก็คิดแบบนั้นจริง ๆ นะครับ ซึ่งคนที่อยู่ต่างประเทศหลายคนก็จะรู้ดี ซึ่งผมเองนะครับ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย ก็มีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศได้เข้ามาคอมเมนต์บอกกล่าวกัน ว่าบางทีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นไปเรียนหรือไปทำงาน ก็มีชาวต่างชาติมาถามว่า บ้านของพวกเธอยังขี่ช้างไปโรงเรียนไหม บ้านของเธอมีไฟฟ้าใช้ไหม ประมาณนั้นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าชาวต่างชาติส่วนมาก ก็ยังฝังหัวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยากจน ยังขี่ช้างขี่เกวียนอยู่อีก ทั้งที่ยุคนี้มันก็เป็นยุคที่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว แต่ว่าชาวต่างชาติส่วนมากก็ไม่เคยสนใจที่จะหาข้อมูลนั่นเอง เหมือนประมาณชาวต่างชาติก็จะยกตัวเองว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว พวกเธอต้องไม่พัฒนาเท่าฉันประมาณนั้นนะครับ คุณเคที่ก็ยังได้บอกอีกนะครับว่าคำถามของชาวต่างชาติเหล่านั้นก็ยังได้ยินอยู่เสมอ เวลาเจอใครเขาก็จะถามแบบนี้เช่นเดียวกันตลอดเวลา คุณเคที่ก็บอกไปว่า ก็ใช่ คนที่นี่ก็พูดภาษาอังกฤษได้ แถมที่นี่เวลาไปไหนมาไหน ก็มีป้ายเป็นภาษาอังกฤษอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด แถมคนไทยก็ยังพูดภาษาอังกฤษแบบสนทนาได้อีกด้วย พวกเขาไม่ได้ล้าหลังอย่างที่ชาวตะวันตกคิดแต่อย่างใด แต่หากว่าคนไทยที่ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ พวกเขาก็จะใช้ Google แปลภาษา หรือพวกเขายังไม่สามารถสื่อสารได้ พวกเขาก็จะยิ้มให้อย่างเป็นกันเองนั่นเอง ซึ่งต่อมาคุณเคที่ก็ได้ไปซื้อโดนัทร้านหนึ่ง พนักงานเห็นเคที่และลูกน้อยของเธอ ก็บริการด้วยความเต็มใจ และมีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา หลังจากนั้นนะครับ พวกเขาก็ได้มากินโดนัทกันที่โต๊ะ ลูกสาวของเขาก็กินโดนัทด้วยความอร็ดอร่อย หน้าตาของเคที่ก็ดูจะชอบโดนัทของไทยเป็นอย่างมาก
และคุณเคที่ได้พูดคำหนึ่งขึ้นมานะครับว่า ในอเมริกานั้น คนก็จะพูดภาษาอังกฤษเมื่อเราไปสั่งของ แต่ถ้าหากใครใช้ภาษาอื่น ก็จะไม่ค่อยได้รับการบริการเลย ก็เป็นเรื่องที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งที่เมืองไทยจะบริการทุกคนด้วยความเต็มใจนะครับ
และเคที่ก็ยังได้บอกอีกเกี่ยวกับอาหารของไทยนะครับว่า อาหารของไทยนั้นมีราคาที่ถูกมากอย่างเหลือเชื่อ คุณสามารถรับประทานอาหารแบบอร็ดอร่อยได้ราคาเพียง 1 ดอลลาร์หรือประมาณ 30 บาทเท่านั้นเอง หรือแม้แต่คุณอยากจะทานอาหารแบบอร่อยเลิศหรู คุณก็สามารถรับประทานอาหารในราคาเพียง 100 ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่ง 100 ดอลลาร์นี่ก็เทียบกับอเมริกาก็ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะครับ ในคุณภาพและการให้บริการในระดับเดียวกัน และคุณเคที่ได้พูดถึงห้างสรรพสินค้าของประเทศไทยนะครับว่า ที่นี่มีบริการที่หลากหลายเป็นอย่างมาก แล้วก็ทุกคนก็สามารถใช้บริการได้ มีพื้นที่ให้ใช้อย่างมากมาย มีทุกคนมีคนท้องถิ่นมาเที่ยวที่นี่ แต่ในอเมริกานั้นมีราคาแพงมาก หรือบางแห่งก็มีห้างสรรพสินค้าที่แบบว่าล้าสมัย หรืออาจจะเป็นทั้งสองอย่าง แต่ของไทยนั้นได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งห้างสรรพสินค้าของไทยนั้นไม่ใช่แค่แหล่งช้อปปิ้ง แหล่งท่องเที่ยวเท่านั้น ยังเป็นแหล่งศูนย์รวมของผู้คนทำให้ชีวิตประจำวันในประเทศไทยนั้น มันไม่น่าเบื่อเหมือนในอเมริกาเลย และคุณเคที่ยังได้บอกนะครับว่า ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่สะดวกสบายที่สุดในโลกที่ฉันเคยเห็นมา เพราะว่าประเทศไทยมีเซเว่นอยู่แทบจะทุกที่ ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหนก็จะเจอกับเซเว่นอย่างแน่นอน ซึ่งในเซเว่นนั้นมันก็มีบริการทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกินอาหาร ดื่มกาแฟ หรือว่าซื้อของจ่ายบิลมีหมดรับหมดทุกอย่าง มันก็สะดวกสบายเป็นอย่างมาก แถมยังเปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วย มันก็ยอดเยี่ยมสุดๆ ไปเลย แถมในประเทศไทยนั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณหิวข้าวก็จะมีคนมาส่งให้ถึงที่ มี Delivery อยู่ทุกที่ และราคาแถมยังถูกอีกด้วย แต่ถ้าในอเมริกานั้น ความสะดวกก็มีเหมือนกัน แต่ก็แลกมาด้วยราคาที่แสนแพง และคุณเคที่ก็ยังได้บอกความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เรื่องของไทยและอเมริกาให้ฟัง โดยเธอบอกว่าความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมาก ก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพ การไปหาหมอ เธอบอกว่าการพบแพทย์ในอเมริกานั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก คุณต้องมีกำหนดพบแพทย์ล่วงหน้าอย่างชัดเจน ไม่ใช่ว่าคุณจะไปหาหมอ อยากไปก็ไปเลยทำแบบนั้นไม่ได้ แล้วเวลาไปหาหมอ เขาก็ต้องเช็คประวัติ เช็คประกันของคุณว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายหรือไม่อีกด้วย แต่ที่ประเทศไทยนั้น พอเธอมีอาการไม่สบาย เธอแค่เดินเข้าไปในร้านขายยา แล้วก็อธิบายอาการของเธอให้กับเภสัชกรในร้านขายยา และหลังจากนั้นอีกแค่ 5 นาที ฉันก็เดินออกมาพร้อมกับยาที่ฉันต้องการ ไม่ต้องไปพบแพทย์ ไม่ต้องทำประกัน ไม่ต้องมีประกันร่วม แถมราคาก็ไม่ถึง 10 เหรียญเลย เภสัชกรของไทยได้รับการฝึกอบรมมาได้อย่างดีเยี่ยม พวกเขาสามารถเขียนใบสั่งยาได้ หรือหากคุณต้องการไปพบแพทย์ พวกเขาก็จะแนะนำได้เช่นเดียวกัน ไม่ต้องผ่านขั้นตอนยุ่งยากใด ๆ เลย ในกรุงเทพนั้น การดูแลเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องที่รวดเร็ว ตรงไปตรงมา แถมราคาไม่แพง เธอก็ได้พูดตรงๆว่ามันเครียดน้อยกว่าที่อยู่อเมริกาเป็นอย่างมาก ซึ่งก็จริง ๆ แล้วนะครับ การหาหมอของประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เราเจ็บป่วย เราไม่สบาย เราก็ไปหาหมอได้เลยนะครับ อยากไปตอนไหนก็ได้นะครับ เหมือนกับว่าโรงพยาบาลของประเทศไทยก็เปิด 24 ชั่วโมง แต่ของต่างประเทศนั้น อย่าหวังว่าจะได้ไปพบแพทย์ง่าย ๆ ต้องมีการนัด บางคนก็รอหลายวัน บางคนก็รอเป็นอาทิตย์ บางคนก็รอเป็นเดือนเลยก็มีนะครับ ของไทยนี่ก็ถือว่าโชคดีสุดๆ ไปเลยนะครับ
และเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ทำให้เคที่ถึงกับซึ้งความมีน้ำใจ ความเป็นมิตรของคนไทยเป็นอย่างมาก ถึงกับเอ่ยปากพูดขึ้นมานะครับว่า แม้ว่าอเมริกาจะเป็นเมืองที่ทันสมัย แต่ผู้คนยังสู้ความมีน้ำใจของคนไทยไม่ได้เลย ซึ่งตอนที่เคที่กำลังจูงมือลูกน้อย เดินเล่นตามถนนไปเรื่อยๆนั้น เธอก็ได้เดินผ่านมาเจอกับคนไทยทั่วไป แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ระหว่างนั้นเอง เคที่และลูกของเธอ ก็ได้เดินผ่านพี่ผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่หลังรถยนต์ ทันใดนั้นเอง พี่ผู้ชายก็ได้ยกมือขึ้น โบกมือทักทายเคที่และลูกของเธออย่างในทันที แล้วก็ส่งยิ้มให้
แม้แต่พี่ผู้หญิงเสื้อขาวที่เดินอยู่ข้างๆเคที่ก็ยังส่งยิ้มให้เธอ แล้วก็ยิ้มให้ลูกน้อยของเธออีกด้วย และยังไม่จบเท่านั้น ตอนที่เคที่เดินมาถึงคนขับรถตุกๆ ที่ยืนอยู่ข้างทาง ก็ได้โบกไม้โบกมือให้เธอ แล้วก็ลูกน้อยของเธอ จังหวะนั้นเองก็มีคนไทยเดินสวนมาเช่นเดียวกัน ความเป็นคนไทยก็เกิดขึ้นในทันที เมื่อเวลาเราเดินสวนกัน ก็คือพอเห็นเด็กหรือว่าคนต้องการความช่วยเหลือต่างๆ คนไทยก็จะหยุดแล้วก็ให้เขาเดินผ่านไปได้อย่างง่ายๆ ไม่ได้เดินเบียดเสียดแบบไม่สนใจเหมือนต่างชาติเลย นี่เป็นคุณลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งของคนไทยนะครับ ที่โอบอ้อมอารี นอบน้อมถ่อมตนนั่นเอง ช่วงจังหวะนั้นเองนะครับ พี่ผู้ชายที่น่าจะขับรถตุกๆ ก็ได้มาหยอกล้อเล่นกับลูกสาวของเธอด้วยทำท่าทางเหมือนจะหยอกล้อเล่นกับลูกของเคที่ ซึ่งเคที่เองก็ได้ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข กับความมีน้ำใจ กับความโอบอ้อมอารีของคนไทย ซึ่งแตกต่างจากคนอเมริกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เคยพบเจอได้ในประเทศอเมริกาหรือประเทศยุโรปอย่างแน่นอน แม้แต่ตอนที่เดินออกมาจากจุดนั้นแล้ว เคที่ก็ได้มาพบกับตำรวจของไทยยืนอยู่สองคน พอตำรวจทั้งสองนายเห็นเคที่และลูกน้อยก็ได้ยกมือตะเบะในทันที เรียกได้ว่าคนไทยนั้นพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างจริงใจนั่นเองนะครับ และช่วงหนึ่งนะครับ เคที่เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอและแอชเชอร์ได้ทิ้งโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ ผ่านไป 15 นาที พวกเขากลับมามันก็ยังคงอยู่ที่เดิม ถ้าเป็นที่อเมริกามันจะไม่เคยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถามว่ามันมีความเสี่ยงไหม ความเสี่ยงมันก็มี แต่ความไว้วางใจของคนไทยนั้นมีมากกว่านั่นเอง เคที่เธอก็บอกว่า จริงๆ แล้วไม่มีสถานที่ใดในโลกนี้ที่จะมีความสมบูรณ์แบบ และคุณเคที่ได้ชื่นชมการจัดระเบียบ การแก้ปัญหาอย่างหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เธอบอกว่าที่นี่ทำได้ดีมาก โดยคุณเคที่ได้บอกว่า ในกรุงเทพนั้น คุณจะไม่เห็นปัญหาของคนไร้บ้านเลยสำหรับคนไร้บ้านต่างชาติ จะเรียกว่า homeless นะครับ ใครอยู่ต่างประเทศจะเข้าใจเรื่องนี้ดี โดยเฉพาะในอเมริกานะครับ เคที่ยังบอกต่ออีกว่า คุณต้องเข้าใจว่า กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ มีคนอยู่มากกว่า 10 ล้านคน แต่คุณจะไม่เห็นเต็นท์ค่ายพักแรม หรือผู้คนนอนบนทางเท้าเลย อย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบที่เคยเห็นในอเมริกา แต่ว่ามันก็มีอยู่บ้าง แต่ว่าประเทศไทยนั้นสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับเรื่องคนไร้บ้านในอเมริกานั้น เป็นปัญหาที่อเมริกาเองแก้ไม่ได้สักที คนไร้บ้านในอเมริกานั้นไม่ใช่มีน้อยๆนะครับ เป็นหมื่นๆคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าประเทศไทยนี้โชคดีมากนะครับ ที่ทางรัฐบาลจัดการเรื่องคนไร้บ้านได้อย่างดีเลยทีเดียว และคุณเคที่ได้พูดขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าสำหรับคำว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว เราก็จะนึกถึงถนนหลวง ตึกระฟ้า และก็สินค้าแบรนด์ดังต่างๆ แต่ผู้คนความคิดของผู้คนไม่มีการพัฒนาเลย ที่อเมริกาก็อยู่กันอย่างหวาดระแวง ไม่มีความสุขเลย แต่ที่ประเทศไทยนั้น เราสามารถไปได้ทุกที่ และมีความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่ที่ประเทศไทยมันดีกว่าอเมริกาอย่างเทียบไม่ติดเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่คุณเคที่พูดมานั้นเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง อเมริกานั้นมีความเจริญด้านวัตถุจริง ๆ แต่ว่าด้านผู้คนแล้ว ส่วนตัวผมมองว่าประเทศไทยนั้นมีความศิวิไลซ์ด้านจิตใจของผู้คนมากกว่าคนอเมริกันอย่างแน่นอน คนไทยนั้นโอบอ้อมอารี มีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจต่อผู้อื่นอย่างแน่นอนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ